สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ อาจจะมาอัปเดตสวนกันหน่อยนะครับ คือ ใครที่ทำรอบใบนะครับ ตอนนี้เริ่มแล้วครับ เริ่มทำได้แล้ว เพราะว่าหมดลมหนาวไปแล้วนะครับ อากาศหนาวมันไม่เท่าไหร่ แต่มันมีปัญหาอยู่ที่ลมหนาวนะครับ ผมจะมาอัปเดตสวน ตอนนี้ผมจะเริ่ม ฉีดฮอร์โมนนะครับ ฉีดฮอร์โมนทางใบ เพื่อที่จะดึงยอดเขาแล้ว นะครับ เดี๋ยวติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะครับ คลิปต่อไปนี้เพราะว่าจะเข้าสู่การทำใบเต็มตัวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ผมมา ฟื้นต้นนะครับ หลายท่านที่สงสัยว่า พรวนดินแล้วทุเรียนเราจะตายหรือเปล่านะครับ ต้นนี้นะครับ หลายต้นด้วยเดี๋ยวผมพาดูกัน ผมเคยลงคลิปแล้วนะครับ ต้น ที่ผมพรวนดินแบบพรวนโหดแบบนี้นะครับ แบบขุด ขุดพรวนดินจนเจอรากนะครับ ขุดพรวนดินจนเจอรากว่ารากฝอยเขาเดินมาถึงไหน นะครับ แล้วก็ทำการปรุงดินใหม่ เดี๋ยวผม ให้ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเนี่ยที่ผมทำ หลังจากต้นที่ไม่แทงยอดนะครับ ต้นที่นิ่ง ต้นนี้อายุได้ ประมาณสองปีนะครับ ต้นเนี้ย สองปีต้นนี้เดียวเองไม่โตนะครับ แดดมันส่องเดี๋ยวผมเปลี่ยนทิศทางกล้องก่อนนะครับ ต้นอายุสองปีนะครับ มันคือมันไม่แทงยอดมันนั่งมันนิ่งนะครับ ผมก็เลยทำการพรวนดินให้เขา ผมรู้ว่าสาเหตุที่มันนิ่งเพราะว่าระบบรากฝอยมันเดินไม่ได้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นะครับ ยอดมาเต็มทั้งต้นนะครับ มาทุกยอดเลย แดงทั้งต้นนะครับ นะครับ ดูยอดกระโดง ความยาวเกินศอกไปแล้วนะครับ นี่คือต้นที่มันนั่งนิ่งมานานนะครับ นั่งนิ่งมานานก็เลยทำการจัดการพรวนดินให้เขา หลักการพรวนดินนะครับ หลักการพรวนดินมันพรวนดินได้ แต่เราก็อย่าให้มันกระทบระบบรากของเขาเยอะนะครับ อย่าให้กระทบเลยแหละ นี่ครับ นี่คือ ร่องรอยที่ผมพรวนดินให้เขานะครับ ก็ประมาณ หนึ่งเดือนได้หญ้ายังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับผม แต่ดูการเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนของเรา ต้นต้นนี้นั่งนานมากนะครับ ดูจาก โครงสร้างของต้นก็รู้นะครับว่าต้นต้นนี้ มันมีปัญหานะครับ ระบบรากไม่เดิน นี่ครับ ยอดก็เริ่มมานะมาเต็ม ตอนนี้นะครับเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่านะครับ เจ็ดโมงกว่าเกือบจะแปดโมงแล้ว นี่ครับ เห็นไหม ยอด ยอดมาเต็มนะครับยอดใหญ่มากเลย นี่ครับ นี่คือทุเรียนที่ระบบรากฝอยเขาเดินได้นะครับเพราะว่า ยอดเนี่ย มันจะขึ้นตรงกับระบบรากฝอยเพราะว่าถ้าเกิดระบบรากฝอยหาอาหารได้ มันก็จะแทงยอดนะครับเจริญเติบโตได้ แต่ถ้าเกิดรากฝอยหาอาหารไม่ได้เนี่ยมันก็จะนั่งนิ่งนะครับ ก็กลับไปเช็คดูต้นทุเรียนของท่านนะครับว่า มันนั่งนิ่งหรือเปล่า มี คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่โทรมาหาผมแล้วก็ส่งรูปมาให้ว่าได้นำทุเรียนต้นที่ โตแล้วมาปลูกนะครับแล้วมีปัญหา ถ้าเกิดท่านได้ดูคลิปอยู่ก็ นะครับ นี่คือ เป็นกรณีศึกษานะครับผม นะครับ ก็ยอดยอดเดินหมดนะครับ ยอดเดินหมด ต้นนี้สามปีนะครับต้นนี้สามปี ไม่ยอมเดิน แต่มันก็ไม่ทันเพื่อนนะมันมัน มันค่อนข้างที่จะช้าหน่อยเพื่อนเขาก็โตหมดแล้วตัวเองยังนั่งอยู่เนี่ยเราก็กลับไปเช็คต้นทุเรียนของท่านเลยว่า ดิน บริเวณนั้นนะครับมันเหนียวหรือเปล่า ระบบรากมันเดินไปได้ไหม ถ้าเกิดเป็นดินทรายเป็นดินทรายเนี่ยบางทีก็ ธาตุอาหารในดินมันไม่เพียงพอ นะครับดินทรายเนี่ยกับดินเหนียว จะเจอปัญหาแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับดินเหนียวดินมันเหนียว ระบบรากก็เลย ชอนไชได้ยากนะครับเดินทางได้ยาก ส่วนดินทรายเนี่ยธาตุอาหารมันไม่มีระบบรากมันก็เลย ไม่ยอมขยายตัว นะครับไม่ยอมขยายตัว นะครับ ส่วนปุ๋ยที่ผมใช้ร่วมนะครับส่วนปุ๋ยที่ผมใช้ร่วมกับ การฟื้นต้นแบบนี้ ก็ไม่เหมาะสำหรับทุเรียนเล็กนะครับไม่เหมาะมากๆเลยถ้าเกิดเราใส่เยอะอาจจะมีผลเสียนะครับ ส่วนปุ๋ยที่ผมใส่ในการ ฟื้นต้นหรือว่าล่อระบบรากของเขาให้เดินออกมาเนี่ยก็คือเป็น ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ เป็นขี้ไก่ธรรมดานี่แหละครับที่กระสอบละสามสิบ ยี่สิบ สามสิบ บาทนี่แหละครับแต่ว่าผมมาผสม trichoderma ทุกครั้งนะครับ ก็เพิ่งป้องกันไม่ให้เขาเกิดเชื้อรานั่นเองนะครับ แต่ส่วนเคมีเนี่ยเคมีผมก็ใช้เป็นสูตร ยาล่าสิบเหมอยาล่าสิบห้านะครับเสมอนะครับแล้วก็ สิบห้าแคลเซียมนะครับผสมกัน ในอัตรา หนึ่งต่อสอง นะครับ หรือว่า สูตรเสมอเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมแล้วก็ สูตร สิบห้าแคลเซียมเนี่ยครึ่งกิโลกรัมนะครับผสมกันเลย ต้นใหญ่ประมาณนี้ผมใส่ประมาณ สามถึงสี่ กำมือนะครับส่วนต้นเล็กๆก็ลดปริมาณลงมา ส่วนทุเรียนเล็กเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าเกิดเราใส่เยอะเนี่ย รอบแรกเนี่ยยอดมาเต็มนะครับใส่ไปเนี่ยยอดมาแน่ๆ แต่ว่า คือถ้าเกิดเราใส่ไปนานๆเนี่ยดินมันอาจเสียนะครับเพราะว่าทุเรียนมันยังเล็กอยู่มันกินอาหารได้ไม่เยอะ เวลาเราใส่ปุ๋ยไปเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นสารตกค้างในดินทำให้ดินเสียนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็มาอัปเดตสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ